ไดสตาร์ทไม่ออกต้องถอดยางแท่นเครื่องออก ครับจริงถอดแบบนี้ผิดนะครับ ถ้าถอดที่ถูกต้องต้องเอาไอ้นั่นแหละ
มันผิดตั้งแต่ผมจ้างคนถอนแล้ว
ถ้าเอาที่ถูกต้องต้องถอดตัวนี้ออกนี่ถอดไอ้เนี่ย ถอดไอ้นี่ออก
ทำเหมือนจะมันเยอะมากนักหนา
มีน็อตที่สองตัวสองตัวนะเอานี่ออกแล้วดึงขึ้นมันจะเอาไดสตาร์ทออกได้ครับ อันนี้ผมเชื่อช่างเอรันนะทางนู้นครับ
พร้อมยัง
ทางนู้นครับ
คนบนซาบะลุยสี่ตัวหนึ่ง
ไม่ใช่หน้าที่ผมหน้าที่ผมเอายางแท่นเครื่องออกแค่นั้นแหละ ได้แล้วครับ โอ้ โอ้ ถอดออกทีละอันครับ ไม่ออกติดอะไรไม่รู้ออกแล้วครับ มาละ ตอนออกไม่ยากแต่ตอนใส่เลย ตอนตกลงกันให้ผมถอดอย่างเดียวนะครับ ตอนใส่เดี๋ยวช่างเอเขาใส่เองครับ
ยางเครื่องขาด
ถ้าคำนี้น่าเปลี่ยนพี่เพราะไม่ต้องเสียค่าแรงเอาขาดวางสลับข้างนะ แกะออกมาดูมันขาดข้างในเนาะ ซื้อเปลี่ยนเลยครับมันไม่ต้องเสียค่าแรงถอดมาหลังอีก แล้วก็เอาไดสตาร์ทออกได้ครับตัวนี้ สูตรนี้ก็ดีเหมือนกันครับถูกต้องแต่ต้องค้ำเครื่องไว้หน่อยนะกันเครื่องมันหล่นไปข้างล่าง เอาไม้รองเครื่องไว้ข้างล่างแกะออกมาได้แล้วครับ นี่ก็ได้เอาไดสตาร์ทออกได้แล้วครับ หน้าที่เราหมดแล้วครับต่อไปถึงหน้าที่ช่างไดนาโมครับเชิญครับเชิญ พี่ถอดฝาเหล็กออกเห็นเลย วางถอดฝาเหล็กออก ไอตัว mark สีอยู่ข้างไหนดูก่อน เนี่ย mark สีอยู่ข้างนี้นะ mark สีอยู่
ซ้ายโอ้ลอง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเย็นเย็นไหนพี่ไอ้กล้องมันไอ้อ่าน อยู่งี้นะ ไอ้ปุ่มนี่อยู่ข้างบนนะ
ไม่ละมันโดนบังคับอยู่แล้วล่ะ
ไม่ พี่หันไปทางนู้นนะ หันไปแบบอยู่ในเครื่องครับ ไม่หันใหม่ ไม่ตั้งขึ้นวางลนใส่เบ็ด เอาตัวนี้มาทางนี้ครับนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเอาไม่อันนี้อยู่บนทางนี้
อ๋ออยู่บน
ไม่พี่ลนนั้นไปข้างล่างนี่ ไม่ใส่เหมือนที่อยู่ในเครื่องเลยในรถเลยไม่อีกข้างหนึ่ง
ในรถมันอยู่ข้างไหน
ครับนั่นแหละเดี๋ยวผมเอาดูให้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งประกอบนะ
นี่อยู่ทางนี้
เดี๋ยวมาเอามาก่อนนะ
อยู่ทางนี้ครับถูกแล้วอยู่ทางนี้
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวพี่จับข้างล่างไว้นะ
เออ
อยู่งี้เนาะ
ครับ
นี่นะพี่ถือนี่ไว้ เดี๋ยวผมถือนี่อย่าปล่อยเด้อ อยู่งี้นะครับ มีปุ่มเห็นไหมมีรูอยู่ตัวนี้นะ ไอ้ปุ่มนี้อยู่ล่างด้วยครับเดี๋ยวตอนใส่เดี๋ยวใส่ผิดมี mark สีฟ้าอยู่ข้างบน ใส่ผิดมีผลนะทำเป็นเล่นไปนะอย่างนี้ถูกต้อง โอเคเอาพี่ถอดที่เอามาดูเห็นเลยรอยแตก ต้องถอดครับแกะออกมาถึงจะเห็นรอยแตก ช่างใดถอดได้แล้วครับโอ้ฝีมือจริงๆว่างๆกับพื้นได้หล่นใส่ขา ครับนั่น ยกซ้ายยกขวาออกแล้ว ครับออกแล้วนะ ขาดอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยตรงดูมุมมันเนี่ยตรงมุมนั่นแหละนั่นเห็นไหมขาด
พี่เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนแน่นอนครับ เดินไปซื้อเองไปนน
ครับ
นี่สีสยามมาเดินไป
ไหนฮะเนี่ยเหรอ
นี่สีสยามครับ
ตรงไหนเอ่ย
นี่ข้างๆอูเนี่ย
สีสยามมันแพงไปซื้อในเมือง
เดิน ถ้าในเมืองต้องให้แต่ไกลไป
ไกลไปซื้อ
เออให้พี่ไก่ไปซื้อเลยก็ได้
ไกลไปซื้อไปซื้อให้เขาไปหน่อย เอาแท้ก็เอามันมีแท้ก็เอาดีสุดอ่ะ ให้เงินเขาไป ซื้อไป กี่ร้อยไม่รู้จำไม่ได้ยังเครื่องนั้น
กี่ร้อยไม่รู้
ไม่รู้มีในราคาในเน็ตอยู่ให้ไป500-600อ่ะให้ไป
เอาไปเอาไป เปลี่ยนละ
ผมมีแม่เหล็กด้วยโอ้แม่เหล็กโอ้แม่เหล็กเขาโอ้ยรู้ยี่ขโมยตั้งนานแล้วเร็วๆเด้ โอ้ถอดไดสตาร์ทอันหนึ่งสองคนสามคน2 ชั่วโมงแล้วโอ้ลดแล้วลดแล้วโอ้ ตกมาแล้ว
เท่าไหร่ไม่รู้กี่ร้อย
ให้ไป1,000ก่อนอ่ะเดี๋ยวก็ทอนมาเอง
ไม่รู้
500-600ก็ได้
เอาไป600ก่อน
พอไม่พออย่างมันไม่แพงหรอกพวกนี้ ออกไหนครับออกหน้าบ่ โอ้รุ่นนี้มาถูกที่ถูกอูโควินครับ รถจากเทพด้วยโอ้เก่งจริงๆเลยช่างเอแหมไม่ธรรมดา จริงถอดที่บ้านก็ได้ไม่ต้องมานี่หรอก
อย่าพูดไว้
ถอดที่บ้านก็ได้เอาตะเข้ไปขึ้นนี้ผมบอกขึ้นตะเข้แล้วไม่เชื่อผม โอ้ยนี่ไม่เถียงถ้าเรื่องไดสตาร์ทผมไม่เถียงสักคำ ผมเก่งไม่เท่าท่านไอ้นี่ไม่เถียง
ติดสายอ่ะ
ไอ้ตีดออกแล้วตั้งนานแล้ว เขาเปลี่ยนมาแล้วไม่ใช่เหรอไหนดูดิ
เดิม
ไหนดูก่อน จะซ่อนทำไมไหนดูก่อนดิโอ้ ไหนของแท้หรือเปล่าไหนดูดิ
อะไรเดิม แท้ไม่แท้ไม่รู้
ไหนดูตรามันก่อนโอ้ไม่ยอมให้ดูเลยเดินไปดูเขาไปปิด <laughs> อันนี้ที่โชว์เอาจริงๆนะ เอาเบรกหมดหรือเปล่าวะเอาเบรก ยายผมเช็คไม่ได้เช็คแล้วเจอ มันไม่น่ายากขนาดนี้นะ เอาจริงครับผิดสูตร ถอดนี่ผิดสูตรถอด สูตรถูกต้องถอดตัวนี้ออกเนี่ย ถอดไอ้นี่ง่ายกว่าเยอะนี่เนี่ยแต่ขี้เกียจทะเลาะการข้างๆนี่ถอดไอ้ท่อนี่ออก ถอดแล้วดึงขึ้นนี่ถอดไอ้ เนี่ยถอดไอ้ท่ออินเตอร์นี่ครับ อินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยอะไรเนี่ย เป็นระบบหล่อเย็นหรือเปล่าน้ำตัวนี้นะ ถอดตรงนี้ออกแล้วก็ถอด เหล็กสองอันออกไอ้ท่อยางนี่ไม่ต้องถอดก็ได้นะ มันไปอะไรไปรอเลี้ยงแอร์หรือเปล่าฮีตเตอร์โอ้ไม่ใช่อินเตอร์ฮีตเตอร์ครับ ไอ้ฮีตเตอร์ไปที่ ลาเมืองหนาวอ่ะเขาเปิดฮีตเตอร์เนี่ยตัวนี้นะครับ นี่ แต่ถอดงี้ก็ดีเหมือนกันพอดีมันไม่รู้มันดีคนละอย่าง เราถอดตรงนี้ออกน่าจะง่ายถอดตรงนี้ออกแล้วก็ดึงขึ้นน่าจะใส่ได้ครับไม่ต้องถอดเยอะเนี่ย ถอดนี่มันยากกว่าจะล่วงได้ไม่ง่าย กว่าจะล่วงตรงนี้ได้นี่ยากหน่อยนี่ โอ้ มันไม่ง่าย ไอ้น็อตเบอร์4ตรงนั้นต้องระวังเนี่ยตอนขันเนี่ยตัวนั้นน่ะถ้ามันหลวมมามันแก้ยากต้องค่อยๆต้องดึงดีๆต้องดึงให้มันพอดีมือ มิซูบิชิ มันไม่ใช่ปาเจโร่นี่มันไททันธรรมดา ไม่ถอดยากว่ะโฟวิน นี่ก็ไททันธรรมดาไม่ได้มีอะไรยกสูงเฉย เนี่ยกินยางมันจ้ำๆเห็นไหมเนี่ย ลูกหมากล่างหรือโชคเสียตัวหน้า กินเป็นจ้ำๆเลยกินยางครับ มันไม่น่าอะไรยากอ่ะ จบแล้วครับ ลูกหมากก็ธรรมดาไม่มีอะไร3ตัวลูกหมากก็เหมือนไททันตัวเก่า ไม่มีอะไรเลย ล่าง ตัวนี้ตอนถอดต้องค้ำเครื่องไว้ก่อนนะถอดยางแท่นเครื่องต้องค้ำ กันมันหล่นนะ อย่างนี้แหละห้ามใครขยับไม่แรงครับ เอาไม้รองไว้แล้วไม้ค้ำไว้แล้วไม่เป็นไร อันนี้การพลาดเฉยสับขาเนี่ย แต่ลิฟต์มันไม่หล่นหรอกกันพลาดครับในพวกนี้ถอดซ่อมง่ายไม่มีอะไร อันนี้ก็ง่ายๆนี่สายไฟเส้นหนึ่งตรงนี้ สายดินเนี่ยพวกสายดินนี่เวลาถอดต้องระวังสายดินพวกนี้ ก็ไม่มีอะไรแค่นั้นแหละ นี่ตรงนี้ตัวหนึ่งน็อตเนี่ยถอดน็อตนี้น่าจะออกเบอร์2อ่ะ เห็นไหมถ้าจะเอาไอ้อินเตอร์ฮีตเตอร์ออกอ่ะ ไอ้ที่อะไรขับแผงคอยร้อนเนี่ยตัวนี้นะนี่น็อตทั้งสองตัวเนี่ยครับเห็นไหม ถอดน็อตสองตัวนี้ออกเบอร์10น่าจะออกได้น่าจะขึ้นน่าจะถอดได้สตาร์ทได้ไม่ต้องถอดยางแท่น เครื่องหรอกครับตำหลัก โอ้มีตรงนี้สองตัวเลยโอ้มีตรงนี้อีก2 1 2โอ้เยอะเหมือนกันว่ะ โอ้อะไรวะสองอัน ด้วยนี่เหล็กธรรมดาครับไม่มีอะไร เป็นเหล็กค้ำไม่เฉย ถอดตรงนี้ก็ได้ง่ายกว่าเหล็กค้ำอันนี้แหละค้ำไอ้สายดินครับ คอมเอต้องถอดเนี้ยถอดขาคอมเอถอดล้อออกจะง่ายกว่าลาถอดคอมเอนะ ถอดล้อออกโล่งเลยครับ ตรงนี้คอมเอน่าจะง่ายน็อตสี่ตัวคอมเอถอดไม่ยากน็อตสี่ตัวเองง่ายๆตรงนี้นะ ไอ SCV ก็ถอดง่ายตรงนี้ง่ายๆน็อต SCV กับน็อตสองตัวเองโล่งโล่งกว่าพวกดีแม็กเยอะ ง่ายกว่าพวกวีโก้อีกพวกไอ้ไทเกอร์อีกไม่ยากอันนี้ ปั๊มก็ถอดไม่น่ายากมี ไฟเส้นหนึ่ง สตาร์ทอันนี้ถอดต้องถอดตัวนี้ออกด้วยถอดที่วัดน้ำมันเครื่องครับตรงนี้ อันนั้นน่าจะเป็นเซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยงเซ็นเซอร์ไอ CK ไอ้อะไรเขาเรียกอะไรไม่ใช่ M เซนเซอร์ข้อเหวี่ยงอะครับคือ CKP เนี่ย Crankshaft Position Sensor เนี่ย CKP เนี่ย CK ตรงนี้ตัวหนึ่งมีน็อตเบอร์10นะเวลายกคลัตช์ออกต้องระวังตัวนี้ ขาดไม่ได้ตัวนี้ อันนี้เกียร์ออโต้คันนี้ เออ ตายแล้วครับเฮ้ย ว่าไม่รู้นะแล้วแต่ช่างถอด อาจจะผิดหรือถูกก็ไม่รู้แล้วแต่คนถอด ผมไม่ถอดอย่างนี้หรอกผมถอดตัวบนง่ายกว่าเยอะ แต่ถอดตัวนี้มันไม่มีความเสี่ยงนะแต่ต้องระวังเรื่องน็อตหน่อยแค่นั้นเองครับ